ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมโทรจาก AIS Fiber นะครับลูกค้า ครับผม ผมเรียนสายกับคุณสมพรหรือเปล่าครับผม ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมโทรจาก AIS Fiber นะครับลูกค้า ผมเรียนสายคุณสมพรใช่ไหมครับ อีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมจะเข้าไปติดตั้งอินเทอร์เน็ตให้คุณสมพรนะครับผม ครับ เดี๋ยวยังไงผมหาบ้านไม่เจอยังไงเดี๋ยวผมรบกวนโทรสอบถามอีกครั้งก่อนเข้าหน้างานนะครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมช่างกรริยะนะครับผมจาก AIS Fiber ครับผม สอบถามคุณลูกค้านิดนึงครับผม คุณลูกค้าใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ไหนเป็นส่วนใหญ่ครับผม
ชั้นสองค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายการแนวการเดินสายให้ลูกค้าสักครู่นะครับ แนวสายจะเข้ามาจากทางสายไฟฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็ลากมาตามสายไฟขึ้นฝ้าไปเลยนะครับ ตรงนี้เป็นการ save ด้วยครับ ให้ไม่มีสายรกภายในบ้านนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ แล้วก็เราก็จะไม่มีการเจาะบ้านลูกค้าเพราะบ้านเป็น precast ค่อนข้างที่จะแข็งมากนะครับ ตรงนี้ก็จะแนวการเดินสายก็จะเป็นแนวนี้ครับ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตลูกค้าใช้งานได้แล้วนะครับผม ตอนนี้คือเดี๋ยวผมจะอธิบายการใช้งานหน้าเราเตอร์นะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตใช้งานได้ปกติปุ่ม power จะขึ้นไฟสีเขียวนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าเดี๋ยวทางทีมช่างขออนุญาตขอลากลับก่อนนะถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรให้ลูกค้าโทรเข้า หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ได้เลยครับ ช่างขอลาก่อนให้ลูกค้าเล่นอินเทอร์เน็ตอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ